มากินข้าวนำกันเด้ออ้าย
หน่อไม้วัยรุ่นตัดอุ่นๆจากกอข้างสะผักกะแยงนากับย่านางทั้งปลาแดกนัวเขาเบื่อลงเติมพร้อมเห็ดขอนแล้วคนในทั่ว แกงจากกลัวเถียงนาโคกปลากุ้ง ตำบักหุ่งใส่ปูดองและปลาแดกตวงเมื่อนี้เพิ่นควงปิ้งปลาดุกปิ้งกบลงพุงแตงใส่ผ้าเข่าพี่น้องเฮา